กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ พี่น้องจ๋าคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ พี่น้องจ๋าแอดมินก็จะให้ตัววิ่งก่อนนะคะพี่น้อง ก็จะมี 5 7 1 3 นะคะ ส่วนตัวเด่นของเราก็จะมี 6 กับ 9 นะคะ 6 กับ 9 ที่จริง 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันเด้อพี่น้อง แอดมินก็จะเจาะ 6 นะคะ ก็จะมี 6 2 6 6 6 7 นะคะ ส่วนเด่น 9 ก็จะมี 90 93 97 นะคะ ส่วนชุดกันของเราก็จะมี 53 94 89 43 นะคะ ชุดกันนะคะ ตัวที่แอดมินเน้นแล้วก็ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมี 43 90 66 นะคะ แล้วก็จะเป็น 53 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ 4 คู่นะคะ พี่น้องจ๋าหรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวจะให้เห็นชัดๆนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า